สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับนะฮะ มาพบกันเช่นเคยนะครับ ผมวันนี้ก็เอาสูตรสามตัวนะครับ มาแบ่งปันกันนะทุกท่านเนาะ สูตรสามตัวนะทุกท่านนะ เป็นสามตัวเลขเด็ดนะครับ สิบสอง ชุดนะฮะ ซึ่งสูตรนี้งวดที่แล้วก็เข้าไปนะครับ ก็เห็นหลายๆท่านนะฮะบอกว่า เอ่อ ผมบวกผิดนะครับ แถวสอง แถวสองผมบวกผิดตรงไหนเอ่ยนะครับ ผมก็มาคำนวณดูแล้วนะฮะ ก็ยังเข้าอยู่เนาะ เนี่ยนะครับ ถ้าแถวสอง ถ้าเป็นสูตรสองสูตรนี้เนี่ย ผลลัพธ์ก็ได้เป็นยี่สิบห้านะครับ เพราะว่าสี่บวกสี่เนาะ สี่บวกสี่ สี่บวกกัน อ่ะ ตีเป็นสี่บวกกันนะครับ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสอง สี่สี่สิบหกนะครับ เป็นสิบหกนะ สองตัวนี้บวกกันนะครับ สิบหกบวกด้วยเก้าก็ผลลัพธ์ก็ได้เป็นยี่สิบห้านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชม ตรงนี้หรือเปล่า เก้าหนึ่งเก้า เก้าสอง สิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งบวกสอง สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สิบแปดบวกสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบสาม ตรงไหนครับที่บวกผิด <laughs> เนาะ ก็ผมลองย้อนดูนะครับ บางท่านก็บอกว่าผมบวกผิดนะ วิธีคำนวณก็ตามนี้เลยนะนะ วิธีคำนวณนะครับ ที่บวกไว้ให้ เห็นกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะ เผื่อลองเอาไปคำนวณเองที่บ้านนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วก็เข้าไปนะตรงนี้ เอ่อ สูตรนี้ งวดที่แล้วเข้าอยู่นะครับ เนาะ ให้ไว้สี่สูตรเข้าหมดเลยสี่สูตรนะครับ งวดนี้เอากี่สูตรดีทุกท่านนะครับ งวดนี้เอากี่สูตรดี เอาสักสิบสูตรไปเลยไหม สิบสูตรนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะจะเข้าหรือเปล่า <laughs> บางทีทำสูตรให้เยอะไม่เข้าเลยก็มีนะด้วยนะ เออ ทำสูตรน้อยๆเนี่ยเข้าดีๆนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะก่อนนะ เดี๋ยวผมขอขยับอะไรให้เข้าที่แป๊บนึงนะครับ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวมาดูสามตัวสูตรชื่อสูตรอะไรนะสักครู่นะครับ อืม สักครู่นะครับ เดี๋ยวมาคำนวณไปพร้อมกันเนาะตรงนี้นะ เผื่อท่านใดที่ยังไม่ได้รับชมกันนะครับ นะ เป็นสูตร อ่า สามตัวเด็ดนะครับ สองชุดแล้วกันนะ สาม ตัว เด็ดนะครับ สิบสองเนาะ ชุดนะครับ สถิติ เดี๋ยวผมขอเขียนไว้ก่อนนะ สถิติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จริงๆแล้วสถิติห้างวดนะครับผมนะ แต่ผม กลัวกระดาษไม่พอนะครับ เดี๋ยวกระดาษจะไม่พอเอานะฮะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปจะยาวเอาด้วยนะ ผมก็เลยย่อมาให้นะครับ เหลือประมาณสี่งวดนะ ให้มาคำนวณกันนะฮะ นะทุกท่าน เดี๋ยวสูตร เอ่อ สูตรต่อๆไปเนี่ย เดี๋ยวผมทำให้เรื่อยๆแล้ววันละคลิป วันละคลิปแล้วกันนะครับ อ่าโอเคนะฮะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันนะเมื่อวานนี้ปังมากนะปังมากทั้งลาวทั้งนอยทั้งสามรัฐทั้งดาวโจนส์นะครับทั้งลาวสตาร์ลาวี <laughs> เข้าหมดเลยเข้าทุกชุดเลยนะรัฐบาลด้วยนะเมื่อวานนี้โอ้โหปังจริงๆนะมันมากนะครับผมเมื่อวานนี้ โอเคทุกท่านเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับสูตรนี้นะฮะวิธีคำนวณนะเดี๋ยวผมแจ้งไว้ก่อนแล้วกันนะเผื่อท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมกันนะครับแล้วก็อยากได้สูตรไปนะครับ เออเอาไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางนะครับผมนะถ้าท่านใดชอบนะครับก็ลองตามดูก็ได้นะครับลองจับไปดูก็ได้นะหรือท่านใดที่มีเลขอยู่ในใจแล้วนะครับก็เอ่อตามเลขของท่านก็ได้นะครับหรือว่าจะจับตัวที่ทำสูตรเนี่ยไปชนให้ก็ได้นะครับผมนะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางในการคำนวณสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะครับ โอเคเนาะพูดให้เข้าใจก่อนนะครับผมนะเผื่อบางท่านเข้ามาก็ โฉงเฉงโฉงเฉงเลยนะ <laughs> เออผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงนะผมนะกับคนแบบนี้นะพูดก็พูดให้ฟังตลอดนะครับว่าเออ มันเป็นงานคำนวณย้อนหลังนะครับผมนะอาจจะมาหรือไม่มาก็ได้นะครับ อืมนะครับนะเอาเป็นแนวทางนะครับเอาเป็นแนวทางโอเคเดี๋ยวมาดูสูตรแรกนะครับสูตรแรกเนี่ยที่เราใช้คำนวณนะครับเราใช้เป็นตรงนี้นะครับผมนะหลักแสนนะสองครั้งนะครับแล้วก็นำมาบวกกับหลักหมื่นนะหนึ่งครั้งถัดมาบวกหลักพันสองครั้งนะครับผมนะเท่านี้นะสำหรับสูตรแรกถัดมาสูตรที่สองนะครับผมสูตรที่สองเนี่ยเราใช้เป็น นี่นะครับ เราใช้เป็นหลักแสนนะบวกกันสามครั้งนะครับแล้วก็บวกหลักหมื่นนะฮะสองครั้งแล้วก็บวกหลัก หน่วยล่างนะครับอีกหนึ่งครั้งเนาะ ถัดมานะถัดมาเป็นสูตรที่เท่าไหร่อ่ะสูตรที่สามเนาะสูตรที่สามเราใช้เป็นหลักแสนนะครับหลักแสนนะฮะนำมาบวกกับหลักสิบล่างนะครับแล้วก็บวกกับหลักหน่วยล่างนะสามครั้งตามนี้เลยนะฮะตรงนี้ผมเขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมขอ จดไว้ก่อนนะครับก็อย่างตรงนี้นะครับผมนะตรงนี้เราใช้เป็นสองใช่ไหมท่านอ่ะเราใช้เป็นสองนะผมนะเป็นเลขท้ายหมดเลยนะเราใช้เลขสองมาวางไว้นะ สองมาวางไว้สองตรงนี้นะครับสองตรงนี้เนี่ยบวกด้วยเอ่อหนึ่งคงที่นะครับได้เป็นสามนะครับผม ถัดมาตรงนี้เราใช้เลขเก้ามาวางนะครับ นะฮะ เก้าบวกด้วยเท่าไหร่สักครู่นะเดี๋ยวผมดูให้ เอ่อเก้าตรงนี้เนี่ยบวกแปดคงที่นะครับเก้าตรงนี้บวกแปดคงที่ก็ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เป็นเจ็ดนะครับผมอ่า ถัดมาตรงนี้เนาะได้เป็นเลขสามตัวเราใช้เป็นเลขศูนย์มาวางไว้ก่อนเลยศูนย์บวกด้วยสามคงที่นะครับได้เป็นสาม สามบวกด้วยสองคงที่นะฮะได้เป็นห้านะครับผมนะ ตามนี้นะครับโอ้จับคู่จะพอไหมเนี่ยทุกท่าน นะถ้าไม่พอก็เดี๋ยวทำเหมือนเดิมแล้วกันนะ เอ่อตรงนี้เนี่ยใช้เป็นบวกหนึ่งเนาะเอาเอาจดไปได้นะจดไปได้นะ เอาไว้คำนวณเองที่บ้านนะครับผมตรงไหนพลาดตรงไหนผิดก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะเอาไปแก้เนาะจะได้เอาไปแก้นะครับ อืมนะครับเอาเป็นแนวทางนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันสำหรับตรงนี้ <coughs> เดี๋ยวผมจับคู่ให้นะครับผมทุกท่านจับคู่นะครับจะได้เป็น สองเก้าศูนย์นับสิบสองชุดนะฮะสิบสองชุดสามตัวสองเก้าศูนย์นะครับ อ่าสองเก้าสามนะครับผมนะ พอไหมเนี่ย สอง เอ่อเจ็ดนะครับตรงนี้อันนี้เป็นเจ็ดนะทุกท่านนะสอง อืมเดี๋ยวนะสองเก้าศูนย์สองเก้าสามสองเก้าห้าก่อนนะครับผม <laughs> ขออภัยขออภัยแล้วก็สองเจ็ดศูนย์นะครับผมนะ สองเจ็ดสามนะครับ อ่า สองเจ็ดห้านะครับผม ถัดมาตรงนี้นะครับผมได้จับคู่ได้ประมาณนี้แสงจ้าไปหรือเปล่าทุกท่านแป๊บนึงนะผมลดแสงให้นะครับ นี่แบบนี้น่าจะเห็นกันชัดนะ อ่ะแบบนี้นะสองเจ็ดห้าแล้วก็จับคู่นะเป็นสามนะครับเก้าศูนย์ สามเก้า สาม สาม เอ่อเก้าห้านะครับผมนะถัดมาเป็นสาม เจ็ดศูนย์สามเจ็ดสามแล้วก็สามเจ็ดห้านะครับอ่ะ งวดนี้นะครับผมนะเลขที่ออกเนี่ยก็เอาเป็นเลขท้ายนะผมนะของรางวัลที่หนึ่งนะสามตัวนะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับนี่นะครับ อ่าสามเก้าห้านะครับผมนะสามเก้าห้างวดนี้นะครับผมนะนี่เข้าตรงนี้นะครับสามเก้าห้า สามเก้าห้าเข้าหมดเอ้ย ทุกท่านแป๊บนึงนะ นี่นะครับนี่สามเก้าห้าวงผิด นะฮะตามนี้เลยนะสำหรับสูตรแรกนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูถัดมาสูตรที่สองเนาะน่าจะเริ่มเข้าใจแล้วนะครับ เอ่อสองบวกด้วยหนึ่งคงที่เป็นสามเนาะตรงนี้ศูนย์ตรงนี้เนี่ยบวกแปดคงที่ได้เป็นแปดถัดมาตรงนี้ใช้เลขสี่มาวางนะครับ สี่บวกด้วยสามคงที่ได้เป็นเจ็ดนะฮะ เจ็ดบวกด้วยสองคงที่เจ็ดแปดเป็นเก้านะครับผมนะจับคู่ได้ประมาณนี้นะครับจะได้เป็นสอง ศูนย์สี่นะครับ สองศูนย์เจ็ดนะฮะ สองศูนย์เก้านะครับผม สองแปดสี่นะครับ สองแปดเจ็ด แล้วก็สองแปดเก้านะฮะ ถัดมาเป็นสามศูนย์สี่นะฮะ สามศูนย์เจ็ดนะครับผมนะแล้วก็สามศูนย์เก้านะครับ สามแปดสี่นะครับผมนะ สามแปดเจ็ดและสามแปดเก้านะฮะนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูเลขงวดนี้กันออกอะไรเนี่ยนะเลขที่ออกเป็นสามศูนย์เจ็ดนะงวดนี้ วิธีคำนวณเนาะก็ตามนี้นะครับผมนะลองจับไปทำที่บ้านก็ได้นะตรงนี้ เอ่องวดนี้ก็เข้าตรงๆนะผมนะ สถิติห้างวดนะผมนะแต่ย่อมาให้นะครับย่อมาให้ อ่า เท่านี้ก็ล่อไปประมาณกี่นาทีแล้วนะเก้านาทีแล้วนะเพิ่งได้สองสูตรเอง <laughs> คุยกันยาวจัด เออถ้าผมไลฟ์สดนี่คงจะนะครับนู่นน่ะยี่สิบสามสิบนาทีนู่น <laughs> กว่าจะได้ทำเสร็จนะครับอืมอืมต้องคุยด้วยนะครับคุยกับท่านผู้ชมนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ เอ่อสำหรับงวดที่สามนะครับตรงนี้ใช้เป็นเก้าบวกเก้าบวกหนึ่งบวกสามได้เป็นยี่สิบสามนะครับแล้วใช้เลขสามมาวาง สามบวกหนึ่งคงที่ได้เป็นสี่นะครับผมตรงนี้ใช้เลขแปดมาวางเนาะแปดบวกด้วยแปดคงที่ได้เป็นสิบหกนะฮะมาตรงนี้ใช้เลขศูนย์นะครับศูนย์บวกสามคงที่ได้เป็นสาม สามบวกสองคงที่นะครับผมนะได้เป็น ห้านะครับผมโอเคจับคู่นะครับเป็น สามแปดศูนย์อ่าสามแปดสามแล้วก็สามแปด ห้านะครับถัดมาเป็น สามหก ศูนย์ สามหกสามแล้วก็สามหกห้านะครับผม สี่แปดศูนย์นะครับสี่แปดสามนะแล้วก็สี่แปดห้านะครับผม สี่หกศูนย์สี่หกสามและสี่หกห้านะครับอ่ะสิบสองชุดตามนี้นะครับงวดนี้ แป๊บหนึ่งนะทุกท่านนะ แบตจะพอหรือเปล่าเนี่ยแบตกล้องนะครับ อ่างวดนี้ออกเป็นหกศูนย์สามนะหกศูนย์สามแต่งวดนี้ก็เข้าไปเนี่ยครับเข้าตรงนี้นะหกศูนย์สาม นี่ครับ เนี่ยจะไปกลับกันนิดหน่อยนะฮะ นะครับผมงวดนี้อ่า สามหกศูนย์งวดนี้ หกศูนย์สามนะ โอเคนะครับถัดมานะครับถัดมาอันนี้ก็เป็นงวดที่แล้วนะงวดที่แล้วเนี่ยกำลังคำนวณกันอยู่ตรงนี้ผมว่าผิดตรงไหนครับผิดตรงไหนนะช่วยคอมเมนต์หน่อยนะไม่รู้ว่าสูตรไหนนะครับไม่เออไม่รู้ว่าสูตรไหนที่ผมคำนวณผิดนะฮะ ผมมาย้อนกลับอีกทีก็คำนวณถูกเดียวนะครับนะสี่หนึ่งสี่ อ่าถ้าผิดตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะผมนะ งวดไหนงวดไหนนะครับเนาะ เออผมไม่ได้ไปแก้นะครับ อ่ะโอเคตรงนี้เราใช้เป็นสี่บวกสี่ สี่บวกสี่ สี่บวกสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปดก็ถูกแล้วนะครับสี่บวกสี่ สี่บวกสี่ สี่ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่เป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าก็ได้เป็นยี่สิบห้านะครับสิบหกบวกเก้าเนาะได้เป็นยี่สิบห้าส่วนตรงนี้ก็เก้าหนึ่งเก้านะครับเก้าสอง สิบแปด เก้าสาม ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดบวก ยี่สิบเจ็ด เก้าหนึ่งเก้า เก้าสอง เก้าหนึ่งเก้า สูตรนี้หรือเปล่า อ่ะสักครู่นะครับผมท่าน <coughs> ผมลืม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  ผม <laughs> ผมลืมตรงนี้ นี่นะ วิธีคำนวณ นี่นะครับ เกือบไปแล้วนะนะอันนี้ที่ผมจดมาเนี่ยเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยผมคำนวณให้เข้านะผมก็เลยดึงเลขที่คำนวณมาให้อ่ะเอาวางไว้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ อืมนี่ครับตามนี้ อย่างอันนี้นะสูตรนี้ก็เก้าหนึ่งเก้า เก้าสอง สิบแปดนะครับผมนะเก้าสามเป็นยี่สิบเจ็ดเนาะ ยี่สิบเจ็ดอ่ะ ตรงนี้อีกก็เป็นเก้า เก้าหนึ่งเก้า เก้าสอง สิบแปด เก้าสาม ยี่สิบเจ็ด เอ่อเก้าสี่ สามสิบหกนะครับผมสามสิบหกบวกสี่ สามสิบหกบวกสี่เป็นสี่สิบ สี่สิบบวกสามก็ได้สี่สิบสามก็ถูกแล้วนะครับนะตรงไหนผิดนะครับ เห็นหลายๆท่านเนาะเข้าไปบอกว่าผิดผิดผิดผมก็งงว่าผิดตรงไหนกัน อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะตรงนี้ เอ่อตรงนี้ใช้เป็นแปดนะที่นำมาวางนะครับ แปดบวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เป็นเก้านะครับผมนะตรงนี้ใช้เป็นเลขห้าเนาะ ห้าบวกด้วยแปดนะฮะ อ่าห้าบวกด้วยแปดเนี่ยได้เป็นสิบสามใช้เลขสามมาวางตรงนี้ใช้เลขสามมาวางนะสามบวกสามคงที่ได้เป็นหกนะครับหกบวกด้วย หกบวกด้วยสองคงที่ เอ่อ หกบวกด้วยสองคงที่นะครับผมนะได้เป็นแปดนะครับผมโอเคจับคู่กันนะตรงนี้เป็นแปดนะครับคู่แปดห้า สาม แปดห้าหกนะครับ แปด ห้าแปดนะครับผมนะถัดมาเป็น แปดสามสามนะครับนะ แปดสามหกแล้วก็แปดสามแปดนะครับถัดมาตรงนี้เราใช้เป็นเก้าเนาะ ห้าสาม เก้าห้าหก แล้วก็เก้าห้า แปดนะครับถัดมาเราใช้เป็นเก้าสาม หก อ้าวขออภัยต้องเก้าสามสามก่อนนะครับ หาลิควิดไม่เจอเลยนะครับ อืมเจอแล้ว แป๊บนึงนะนะ นะครับคลิปคลิปอาจจะยาวสักหน่อยนะใครดูจนจบนะคอมเมนต์คำว่า เอ่อคอมเมนต์คำว่า งวดหน้าถูกสามตัวแล้วกันนะครับนะ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ อืม เอ่อเก้าสามสามนะครับผมนะ เก้าสามหก งวดหน้าถูกสามตัวนะครับ นะอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วก็ขอให้สมหวังกันทุกท่านนะครับนี่นะครับ ที่เข้าเนาะเอ่อห้าสามแปดนะไปเข้าตรงนี้นะจะกลับกันนะครับจะกลับกัน เนี่ยนะครับเนี่ย สถิตินะฮะสถิติ มีห้างวดนะแต่ย่อมาให้เหลือเท่านี้ครับโอเคเดี๋ยวมาดูงวดนี้กันนะเป็นงวดประจำวันที่สิบหกนะสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับอ่ะตรงนี้เดี๋ยวผมใช้เครื่องคิดเลขเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวบวกผิดบวกถูกอีกนะครับผม <coughs> สักครู่นะครับ อืม นะฮะเดี๋ยวมาดูไปด้วยกันเลยตรงนี้ เราใช้เป็นแปดเนาะ สักครู่ ตัวนี้แปดบวกแปดนะครับบวกสามบวกห้าบวกห้านะครับผมอ่ะ เอ่อผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เป็นยี่สิบเก้านะครับผมยี่สิบเก้าถัดมาตรงนี้ใช้เป็นแปดนะครับบวกกันสามครั้งเนาะ แล้วก็บวกด้วยสามนะอีกสองครั้งนะครับถัดมาบวกสามนะฮะอีกหนึ่งครั้งนะผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็นสามสิบสามนะครับ ตรงนี้นะครับสูตรที่สามนะครับเกือบเกือบลืมบวกตรงนี้นะ <laughs> เกือบผิดเกือบผิดดีนะผมมาย้อนดูก่อนไม่งั้น เออบวกผิดให้อีกนะครับผมนะตรงนี้ใช้เป็นแปดนะครับบวกด้วยแปดอีกสามครั้งนะครับผม อ่ะถัดมาบวกด้วยเจ็ดนะฮะแล้วก็บวกด้วยสามนะครับผมนะสามครั้ง โอเคก็ได้เป็นสี่สิบเนาะ สี่สิบแปดนะครับอ่ะ ตรงนี้ใช้เลขเก้ามาวางไว้เลยเก้าบวกหนึ่งคงที่ได้เป็นศูนย์นะครับผมถัดมาใช้เลขสาม สามบวกด้วยแปดคงที่นะครับสามบวกแปดคงที่เท่าไหร่ได้เท่าไหร่กัน สามแปด เป็นอ่าสิบ สิบเอ็ดนะครับผมนะสิบเอ็ด เนาะสิบเอ็ดเนาะ ใช้เลขหนึ่งมาวางอ่ะโอเคถัดมาตรงนี้ใช้เลขเลขแปดมาวาง โอ้ยนะครับสักครู่นะครับเพื่อนนะ สวัสดีครับ ครับ อ๋อโอเคครับเดี๋ยวโอนให้แล้ว ครับครับ โอเคนะครับขนส่งโทรมาครับท่าน อ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อตรงนี้ใช้เป็นแปดนะแปดบวกสามคงที่นะได้เท่ากับสิบเอ็ดนะครับ ตรงนี้หนึ่งเนี่ยบวกด้วยสองคงที่นะฮะได้เป็นหนึ่ง สองสามเนาะ ผมไม่กล้าแบบไอ้นี่เลยอะ <laughs> กลัว กลัวคำนวณผิดนะฮะเดี๋ยวเอ่อท่านผู้ชมเนี่ยจะได้เลขผิดๆไปนะครับ ทุกท่านตามนี้นะครับ ตามนี้นะฮะโอ้จะยี่สิบนาทีแล้วนะครับผมในคลิปนี้ยาวมากนะครับ ตรงนี้เราใช้เป็นเลขเก้านะจะมาจับคู่กัน เก้า สาม นะครับ เนี่ยที่เข้าไป เก้า สาม แปดนะครับผมนะ เก้า สาม สักครู่นะครับท่าน เอ่อผมขอวงไว้ก่อน สาม ห้า แปดนะครับผมที่เข้าไปนะครับ แป๊บนึงผมทำปกคลิปก่อนนะครับ โอเคนะครับ เอ่อเก้า สาม แปด เก้า สาม หนึ่งนะครับแล้วก็อุ้ย เฮ้ยผมเป็นอะไรเนี่ยทุกท่าน อืมมันเป็นอะไรเนี่ยนะครับเก้าสามแปดเก้าสามหนึ่งแล้วก็เก้าอ่า สามสามนะฮะ ถัดมานะครับเราใช้เป็นเลขเก้า หนึ่งแปดนะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วก็เก้าหนึ่งสามนะครับผม เออนี่ชนกันนะ นี่ชนกันนะตรงนี้นะครับ ถัดมานะเป็นศูนย์ สามแปด ศูนย์ สาม หนึ่งแล้วก็ศูนย์ อ่าสามสามนะครับถัดมาเป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ เฮ้ยไม่ใช่สิ ศูนย์หนึ่งแปดนะครับผม มาศูนย์หนึ่งแปดก่อนแล้วก็ ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง เออบวก บวกผิดบวกถูก ไม่หรอกนะครับกลัวท่านผู้ชมเนี่ยจะได้เลขผิดไปนะครับเออตั้งใจเลยนะครับตรงนี้ เออเป็นเลขชนกันเยอะนะทุกท่านนะอย่างอย่างอย่างตรงนี้นะครับ ศูนย์สามหนึ่งตรงนี้ก็ศูนย์ศูนย์หนึ่งสามนะเลขชนกันเยอะนะท่านนะ อันนี้ก็อะไรอ่ะเนี่ยเนี่ยชนกันเก้าหนึ่งสามสามเก้าหนึ่งอะไรเนี่ยนะครับ นี่ แปดชนอันนี้ชนไปสองตัวเนาะ เออเลขชนกันนะครับผมงวดนี้อ่ะก็ลอง จับเอาไว้ไปพิจารณากันแล้วกันนะทุกท่านนะนี่สามตัวงวดนี้ สิบสองอะไรนะสิบสองชุดนะครับอ๋อเป็นข้อมูลเป็นแนวทางนะครับผมก็นะ เอาไว้เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับยังไงไม่สนับสนุนเนาะเอ่อการพนันนะครับหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับผมทุกท่านโอเคใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับผมนะขอบคุณมากๆนะที่ติดตามรับชมนะแต่ต้นนะจนจบเลยนะครับวันนี้นะเดี๋ยวสูตรต่อๆไปเนี่ยผมทยอยทำให้เรื่อยๆพรุ่งนี้ผมขอสามตัวแข็งๆนะครับนะสูตรเด็ดนะฮะสูตรเด็ดขอสามตัวแข็งเอามาลงให้แล้วกันนะครับพรุ่งนี้เนาะ เด็ดๆนะครับเอาไปก่อนเลยนะจะได้เอาไว้เลือกซื้อสลากกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับผมนะกดติดตามกดแชร์ไว้ด้วยนะถ้าเป็นประโยชน์นะครับโอเคไปละสวัสดีทุกท่านนะฮะ